ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ <laughs> เน็ตหลุดนิดนึง
ภาษาอังกฤษ
เราเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ก็คือว่าเคสเนี้ยเป็นเคสแก้จมูกถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ แก้จมูกก็คือปัญหาที่ลูกค้ามาแก้นะคะก็คือปลายบางนะคะ
อ่า
ตอนนั้นปลายค่อนข้างบางมาก แล้วก็ถ้ามองจากมุมเสยก็คือ เอียงนิดนึงค่ะ ค่อนข้างจะเอียงไปทางขวานิดนึงนะคะ แล้วก็ปัญหาหลักๆเลยก็คือเหมือนที่ยังบอกนะคะ ก็คือลูกค้าปลายบาง
อืม
ตัดสินใจวันนั้นเข้ามา consult แล้วก็แก้เลยนะคะ เพราะว่า ในรูปมันอาจจะมองไม่เห็นเนาะว่าปลายค่อนข้างบางแล้ว แล้วก็สำคัญคือลูกค้าอยากได้แบบอยากเปลี่ยนทรงด้วย อยากได้แบบ slope ปลายพุ่งๆนะคะ แล้วก็
ได้ค่ะก็คือถ้าดูจากรูปก่อนทำก็คือ ทรงของน้องเนี่ยก็คือยังไม่มีการพุ่งมากเท่าที่ควรนะคะ
ใช่
ก็เลยแบบว่าตัดสินใจเข้ามาแก้ด้วยเทคนิค Semi Open นะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็จากเคสนี้นะคะได้ใช้วัสดุอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ของน้องนะคะจะเป็นเคสแก้จมูก semi open นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระดูกอ่อนกับเนื้อเยื่อรองปลายนะคะ ก็คือเป็น คือ full option เลย ใช่คุณหมอ
อืม
เป็นเย็บอินเตอร์โดมให้ด้วยวันนั้นนะคะ
ได้แล้วอันนี้ก็คือ ครบ
โฉมหน้า
ใช
ใหม่หน้าใหม่
่โฉมหน้า ซีรีส์ใหม่นะคะซีรีส์ใหม่สำหรับปีนี้นะ
ซีรีส์ใหม่
หน้าคมมาก
คะ ใช่ก็จะให้ดูว่าคือน้องเพิ่งตัดใหม่วันนี้นี่เองนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างๆนะคะก็คือว่าจะมีความ slope ขึ้นถ้าสังเกตจากตรงนี้นะคะตรงเนี้ยเขาจะแอ่นลงแล้วก็ปลายพุ่งนะคะถ้าดูจากอันเก่าเนี่ยของน้องเนี่ยจะยังไม่พุ่งนะคะใช่แล้วก็คือผลลัพธ์ออกมาก็คือทำให้หน้าน้องเนี่ยดูหวานขึ้น
ดูละมุนขึ้น
ใช่ ถามความรู้สึกคนไข้ก่อนคนไข้ชอบไหมคะ
มาก
มาก <laughs> ไม่เจ็บเลยก็คือ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยไม่บวมด้วย
เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นเนาะหลังจากนั้นก็คือชิลจี๊ดจี๊ดชิลๆเลยแล้วพอเราทำไปนี่คือมีเพื่อนทักไหมคะ
จี๊ดจี๊ด ชอบเพื่อนบอกอยากทำ
ชอบคำเดียวเลยคือ
เพื่อนบอกอยากทำ
<laughs> อยากทำ
<laughs>
ไม่รีวิวแล้วคือชอบทำ
เพื่อนบอกอยากท
อยากทำเลยเห็นไหมก็คือแบบไม่รู้จะอธิบายไงพูดคำเดียวว่าชอบอ่ะ
ำอืม
ใช
งั้นเดี๋ยวเด็กขอให้น้องอ่ะพูดถึงความรู้สึกที่เข้ามาใช้บริการของสาขายูนิคอร์นรามคำแหงเลย
่
คือตั้งแต่เข้ามาคือพนักงานบริการดีมากพูดจาดีทุกอย่างจนกระทั่งคุณหมอไปแล้วก็
ค่ะ อืม
มือเบาทุกคนเลยทั้ง พนักงานแล้วก็คุณหมอ ทำไปไม่มีเจ็บไม่มีบวมเลยค่ะไม่เขียวไม่ช้ำเลย
ไม่มีเจ็บ ใช่สำหรับเคสนี้นะคะก็ออกมีการฉีดยาลดบวมด้วยเนาะ
ใช่ น้องฉีดยาลดบวมด้วย
ก็เลยแบบ ไม่ค่อยบวมมากนะคะสำหรับใครก็ตามที่กังวลว่าทำศัลยกรรมแล้วกลัวบวมมากคือทางคลินิกเราก็มียาฉีดลดบวมเช่นกันแต่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าการบวมของแต่ละคนเนี่ยก็คือแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ถ้าลูกค้ากังวลเนี่ยเราก็แนะนำให้ฉีดยาลดบวมหลังจากนั้นก็คือดูแลตัวเองคือประคบเย็นเยอะๆเลยช่วง3วันแรกนะคะและสำหรับวันนี้นี่ให้ดูอีกทีเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือ7
นี่
เอ้ย14 วันนะ
14
14
คะ
วัน
วันใช่
ตัดไหม 14 วันเหมือน follow 1 เดือนเลยเนาะพี่เดย์ <laughs> ก็คือแบบไม่มีรอยบวมไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ
สวยมาก
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาจะตรวจโควิด คือพนักงานขอดูว่าน้องมีรอยบวมรอยช้ำบ้างไหม คือเปิดแมสมาตกใจค่ะ
ตกใจ
ไม่ได้ตกใจว่าน้องบวมนะตกใจคือรอยบวมไม่มี
ไม่บวม
ใช
<laughs> รอ่ยช้ำไม่มีเลยนะคะ
ถือว่าเป็นเคสที่ ดีมากๆเลยนะคะ
สวยมากๆเลย
สวยมากๆเลย
แล้วก็
ก็
เดี๋ยวให้ดูก่อนทำนิดนึงนะคะ ตรงปลายจมูกเห็นไหม
อืม
ตอนปลายจมูกของน้องนะคะ จะบางเนาะค่อนข้างเริ่มบางแล้วตรงที่เห็นไหมคะ ตรงทิปตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ก็คือปลายจะเริ่มบางเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็เอียงนิดหน่อยนะคะตอนนี้พอคุณหมอแก้นะคะ
อ่า
ก็คือ
อืม
สวยเลยนะคะ
โอ
ก็คือต้รงขึ้นเยอะแล้วก็ด้านข้างนะคะ
สวยสวย
ก็จะมีความพุ่งขึ้นด้วย ทำยังไงเอ่ยนะคะ
อืม
ทำยังไงเอ่ย เคสที่ปลายบางแต่ว่า
ทำยังไงคะ
ทำไมโด่งขึ้น slope ปลายพุ่งขึ้น ทำไมปลายถึงพุ่งขึ้นคะ
คุณหมออันนี้ใช้เป็นเทคนิค
เทคนิคใช
ใช่
ก็เทค่นิคของทางยูนิคอร์นเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ก็ช่วยดึงปลายของคนไข้ให้พุ่งขึ้นมาได้อีกเพราะว่าคือตอนนี้ก็เป็นปลายที่นิยมแหละคือปลายพุ่งนะคะก็คือตรงนี้จะไม่ค่อยสูงมากนะคะก็จะทำให้หน้าเราอะดูเด็กลงดูหวานขึ้นแล้วก็สำหรับตอนนี้ก็คือหน้าน้องพร้อมใช้แล้ว
ฮะเนาะจะใช้น้องไปไหนคะ
แต่งหน้าไม่ปกติแล้ว
<laughs> แต่งหน้าได้แล้วคือแต่งหน้าได้
ใช่
ใช่คือ
แต่งมา
แล้ว
ไม่บวมไม่
แล้ว
แต่งได้แล้ว
แต่งมาแล้ว
ใช
แต่น้องหน้าคม่มากทำเสร็จปุ๊บคือ่แบบหน้าดูหวาน
ใช
อืมสวยชอบ
ดูละมุนขึ้นเลยนะคะ
อันนี้ตานี้ได้จากใดมาตาก็หวาน
มาก ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเหมือนกัน
ยูนิคอร์นหมด
ยูนิคอร์นทั้งหน้า
FC ของยูนิคอร์นนะคะ ก็คือดีใช่ไหม
ดี
ดีเลยยัง
ลูก
คือดี
ใช่ยังไงก็เดี๋ยวเรามาตามดูรีวิวน้องอีกที1เดือนแล้วกันว่าหลังจากที่แบบหายสนิทแล้วเนี่ยแต่งหน้าออกมาจะสวยขนาดไหนคือแค่มองตอนนี้ก็คือว่าสวยแล้วแต่จริงๆแล้วจะสวยอีกนะคะ
อันนี้น้องหน้าสดนะ
เดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกใช
สวยอีกต้องอันนี้คือคำเตือนเดี๋ยวจะสวย
่
สวยอีก
อีก <laughs> โอเควันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่รบกวนขอให้ฝาก ถึงยูนิคอร์นนิดนึงเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ราคาที่นี่ไม่แรงเลยแล้วก็หมอมือเบามากใครที่กลัวเจ็บนะคะมาที่นี่ได้เลยหมอมือเบามากๆรับประกันเลยค่ะว่าไม่เจ็บไม่เขียวไม่ช้ำทางหน้า
รับประกัน จากลูกค้าใช้บริการจริงนะคะ ทางหน้า อ่ะน้องหญิงมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
ค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะอยากสอบถามเกี่ยวกับหัตถการของทางคลินิกเรานะคะสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจนะคะได้เลยนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามคิวคุณหมอหรือว่าสอบถามแบบขอรีวิวก็ได้นะคะหรือสำหรับเพื่อนๆคน่ไหนที่
ใช
ไม่สะดวกเป็นแชทก็สามารถ
โทรได
โทร้มาทางเบอร์ที่คลินิกโพสต์ไว้ได้เลยนะคะหน้าเพจได้เลยนะคะ
สอบถามข้อมูลราคาขอรีวิวและปรึก่ษาได้นะคะก็คือเราจะตอบทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
ใช ใช่เราจะมีแอดมินคอยตอบลูกค้าทุกท่านทุกวันนะคะไม่มี
ใช่
ตอบไวมาก
วัน
ตอบไป
ตอบไวมาก
ไวมากขอบคุณ
ตอบไวมากจริง
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนางแบบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ
น้อง
ให้น้องพักผ่อน
ค่ะ
ให้น้องพักผ่อน
ก่อน
ก่อน
<laughs> ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราขอจบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เสียง